ไปทำความรู้จักกับกู้ภัยจิ๋วตัวน้อยๆแต่ว่ามีหัวใจยิ่งใหญ่จริงๆค่ะช่วยคุณพ่อทำงานเก็บศพนะคะแล้วก็พาผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลด้วยอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้กู้ภัยจิ๋วทำงานเพื่อสังคมเช่นนี้ตามไปหาคำตอบกันค่ะ มาแล้วค่ะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดราชประคองธรรมนะคะพิกัดตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ มาเจอกับน้องพอชคนนี้เลยน่ารักมากๆเลยนะคะหรือว่าเด็กชายพีรพัฒน์สุขแก่นค่ะอายุ4 ขวบ 8 เดือนนะคะนักเรียนชั้นอนุบาล 2โรงเรียนบางม่วงย่านบางใหญ่ค่ะนี่เป็นกู้ภัยจิ๋วตัวน้อยๆที่มาช่วยงานนายธวัชชัยผู้เป็นคุณพ่อนี่แหละคะอย่างคล่องแคล่วขยันขันแข็งเลยละค่ะ นายธวัชชัยคุณพ่อของน้องพอชนะคะเล่าให้ฟังว่าตัวเองทำงานเป็นเจ้าหน้าที่บรรเทาสยามนนทบุรีค่ะมีหน้าที่ช่วยเหลือในการนำศพผู้เสียชีวิตส่งฌาปนกิจที่วัดนะคะรวมทั้งนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลมานานหลายสิบปีแล้ว ส่วนน้องพอชลูกชายนะคะหลังบวชสามเณรแล้วในช่วงปิดภาคเรียนนะคะคุณผู้ชมก็จะออกมาช่วยงานคุณพ่อสม่ำเสมอติดตามคุณพ่อธวัชชัยมาเป็นระยะเวลา1 ปีเศษ โดยน้องพอชนะคะจะช่วยงานทุกอย่างเลยล่ะตั้งแต่เข็นโลงศพหยิบดอกไม้จันทน์นะนี่กวาดลานวัดก็ช่วยเหมือนกันนะในสมัยที่เป็นสามเณรนะคะ น้องพอชเนี่ยบอกว่าชอบงานแบบนี้อยากช่วยคุณพ่อตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยค่ะคุณพ่อก็เลยพาน้องพอชเนี่ยไปทุกหนทุกแห่งในวันหยุดจนมาถึงวันนี้นะนอกจากนี้ค่ะก็ยังตัดเสื้อผ้าชุดของมูลนิธิสยามนนทบุรีค่ะให้น้องพอชเนี่ยได้สวมใส่เวลาออกไปปฏิบัติหน้าที่กับตัวเองด้วยนี่แหละค่ะกู้ภัยจิ๋วมูลนิธิสยามนนทบุรีน่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ